ต้องพิสูจน์นะขาแรง
สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนใน
เอา
YouTube ด้วยฮะ
สวัสดีครับ
<laughs> อ่ะ อีกบอีเขียด แล้วอีกบนะครับ โอ้เรียกว่าดีใช้ ยางคูโบต้านะครับผม เออยางคูโบต้าแล้วก็ผ่านคูโบต้านะครับแล้วพี่เขาก็มาต่อ มาแปลงเองนะครับใส่ไฮดรอลิกด้วยแบบว่าสุดจัดเลยคันนี้อ่ะ
เดินทางต้องของข้าแล้วมันก็ยก
พี่ พี่ก็ชื่ออะไรวะพี่พี่ชื่ออะไรครับ พี่พี่ชื่ออะไรนะ
สงครามเป็นอบตอยู่
อ๋อพี่สงครามเป็นอบตโอ้โห พี่สงครามนะครับ
ดังเลยนะพี่สงคราม สงคราม
อุ้ยอุ้ยมันเลี้ยวที่เอวเหรอพี่
ใช่เขาเรียกรถเอวอ่อน
อ๋อเลออน
เอวอ่อน
แต่เขาเรียกอีอย่างอีกบ
ใช่อีกบ
อีเขียด อีเขียด
ที่กบหัวมันใหญ่เหรอหาง
โอ้
นี่เราเดา
มันเล็กเหรอ ตัวมันใหญ่เหรอ
ใช่นี่เราเดาว่าที่เราเดาคือล้อหน้ามันตะกุยมันแรงเหมือนสองเทา
อ่า
อ๋อ
นี่ยางรถไถสามสิบหกแรง ยางคูต้าเรานี่แหละ
อยากมาใส่คูโบต้าน่าจะเป็น แอล สามสิบหกนะครับหรือสามสี่
แต่เราจะเอาใส่เอาอะไรใส่ก็
อ๋อ มีไปดันนะครับมี ปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยมันพ่วงกับไอ้นี่เลยนะครับพ่วงกับเครื่องเลย สุดยอด ถ่ายพี่ถ่ายเลย ครับเดี๋ยวพี่พี่มาคุยกับผมเอ้ยมาคุยกับผมว่ายาว <laughs> อ๋อ
ไปไหน
แล้วแกจะไปไหนนี่พาไปไหนเนี่ย
ก็ไปไป เนี่ย ก็ตอนแรกพี่เขาใช้ไอ้ยันมาร้อยยี่สิบนะแล้วก็เขาบอกมันหนักๆหน่อยก็เลยใช้ อ่าร้อยห้านะฮะ ล้อ สูง แต่ว่าพี่เขาใช้ย่ำเทือกอยู่นะครับเขาบอกว่าไม่ไม่ต้องใส่ล้อเหล็กใส่อะไรแล้วใส่ล้อนี้เลยนะครับ ใส่ล้อยางอันนี้เลยย่ำอยู่ โอ้โหจุดตะกุย มีฟรีบ้างนะครับ ไม่ต้องเลี้ยงเลยนะไฮดรอลิกแต่ปล่อยยาวๆไปเลย มีร่มด้วย ก็อะไรเพื่อนให้มานะครับ
ไถเบากว่านี้หน่อย
อะไรนะพี่
ถ้ามันแห้งมันจะไถเบากว่านี้หน่อย
อ๋อแต่แห้งจะไถเบานี่อ๋อ ครับ น้ำมันวันหนึงก็ ประมาณสิบลิตรนะครับสิบกว่าลิตรหน่อย ล้อหลังเล็กนะครับล้อหลังนี่จะน่าจะเป็นยางฟอร์ด โอ้ มันอะ โอ้
อ้าว หน้าถอยหลังยังไวนะ
พี่มันพี่มันมีกี่เกียร์ครับทั้งหมด
เดินหน้าสองข้างหลังหนึ่ง
อ๋อเดินหน้าสองหลังหนึ่งอืมครับ
แค่แค่หนึ่งนี่ก็ไล่ไม่ทันแล้ว
เกียร์หนึ่งได้ไม่ทันแล้วผมไลน์ power ด้วยนะ โอ้แน่นอน อีกบอีเขียด วันนึงถ่ายได้ถ้าเกิดว่าถ่ายดินดีๆได้กี่ไร่พี่
ฮะ
ถ้าเกิดว่าดินสวยได้ถ่ายได้วันละกี่ไร่ครับเนี่ย
สิบกว่าไร่
สิบกว่าไร่อู้ เจ๋วนะสิบกว่าไร่นี่ไม่ธรรมดานะพอกับ
มันก็เท่ากับรถไถใหญ่เรานั่นแหละ
พวกรถไถ ครับ
นั่นหกลูกนี่ห้าลูกอ่ะ
ครับ
เราไวของเราก็ไวได้อ่ะ
ครับใช่ถ้าเกิดว่าดินมันไม่ก็อย่างเงี้ยนะเว้ยนะ
ใช่นี่เรา
อันนี้เขาเขาไถไปทีแล้วนะดินมันก็ยุกกระยักกระยุกกระยักอ่ะ
ใช่ อันนี้มันยังเปียกมันก็ไถแข็งไงแล้วเหยียบทีมันก็คว่ำไง
ครับ
สองสอง
ไถไปสองปี
อ่า
โอ้
ร้อยเนี่ยวิ่งก็สุดเลยเนี่ย ร้อยมันก็คว่ำแล้ว
ปลูกข้าวโพดนะครับไถปลูกข้าวโพด เขาไม่ได้ทำขายนะ ที่เขาซื้อใคร <laughs> ที่เขาซื้อเขาก็ไม่ขายนะครับ เขาบอกว่าใช้คันนี้มันสุดแล้ว
ไม่หยุดไม่ต้องเหยียบเบรกแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเหยียบเบรกใช่ไหม
อ่ะไม่ต้องเหยียบเบรกแล้วเหยียบสตาร์ทปุ๊บมันก็หยุดแล้วไงเออเพื่อแล้วเปลี่ยนเกียร์
อ๋อมันมันต้องเหยียบบังคับช่วยช่วยเลี้ยวด้วยไหม
ไม่ก็เหยียบให้มันหยุดไงเราก็ได้เข้าเกียร์ง่ายใช่เลี้ยวหมุนก็จะเข้าเกียร์ก้าก้าแก
อ๋อ
ขอยาวๆนะครับ